ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวบางแสนนะ เพราะว่า ผ่านมาจากทางพัทยาเสร็จก็มาแวะบางแสนนะเนี่ยเรามาดู เรามาเปรียบเทียบกันว่าระหว่างพัทยากับบางแสนเนี่ย ที่ไหนมันนักท่องเที่ยวเยอะกว่ากันนะ เนี่ย เอามาถ่ายมาลงคลิปให้พวกเราได้ดูกัน นี่นะ วันก่อนถ้าใครดูคลิปผมเนี่ย จะรู้ว่าอาชีพที่เขา ทำกันตามชายหาดนี่ก็ทำอะไรมั่งตรงนี้ก็มีนะเนี่ย ด้านหน้าเราเนี่ยจะเห็นอยู่นะ เห็นไหมฮะ น้ำรู้สึกน้ำมันจะลดนะน้ำลด เนี่ย คนเยอะเหมือนกันนะ เรามาดูกัน ตอนนี้มันยังเช้าอยู่นะ ผมว่าน่าจะประมาณสักบ่ายนะ ครับก็จะประมาณนี้นะ ครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ จะเป็นพระคุณอย่างสูง ครับ จะได้เป็นกำลังใจกับคนที่ ทำให้คลิปให้พวกเราได้ดูกันครับ สวัสดีครับ